ได้
โอเคได้แล้ว
โอเคครับ คราวนี้เราจะมาเพิ่มสินค้านะครับ ก็ไปที่ Catalog นะครับ แล้วก็ Manage Product นะครับ แล้วก็ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าสินค้าของเราทั้งหมด ตอนนี้เรายังไม่มีสินค้าสักชิ้นนะครับ แล้วก็กด Add New นะครับ ด้านบนขวา Add New Product คลิกเข้าไปปุ๊บ Attribute Set ตอนนี้ก็มีอันเดียวนะครับที่เป็น default ก็คือ ตัวหลักของ Magento นะครับก็คือ default แล้วก็ Product Type ก็จะมี Simple Group Configurable แล้วก็ Visual Bundle Download อันนี้เราจะเลือกเป็น Simple ก็คือสินค้าตัวอย่างนะครับ เป็นสินค้าพื้นฐานนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรแล้วก็เป็น default แล้วก็ Simple Product แล้วก็กด Continue เลยครับ ผมจะอธิบายตัว Simple Product แล้วก็ Configurable Product นะครับ มาหน้านี้หรือยังครับ ที่ข้างหลังมาหน้านี้หรือยังครับ โอเคนะครับ New ก็ name name ก็คือชื่อสินค้าของเรา เราจะให้ชื่อสินค้าเราว่าอะไร ตั้งเป็น short 1แล้วกัน แล้วก็ description ตรงนี้ก็คือรายละเอียดตรงข้างล่างนะครับ เวลาเราเพิ่มสินค้าเสร็จ description จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
description อันนี้ส่วน short จะอยู่ตรงนี้นะครับ short จะอยู่ตรงนี้
ใช่
มันจะมี2ที่นะครับ คือตรงนี้ description ตรงนี้กับ short
อ๋อ
นะครับ ก็ก๊อปมาใส่ค่ะ อะไรแบบนี้ก็ได้ครับ พวกประมาณเกี่ยวกับ SEO โอเคนะครับ สมมติเราอยากมี รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ เลื่อนมาตรงแท็บนะครับ SKU นะครับ ตรงนี้ก็คือ รหัสสินค้าของเรานะครับ เราจะให้รหัสสินค้าเรา ขึ้นต้นด้วยอะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นรองทับผมก็เป็น S1 แล้วกันนะครับ เพื่อเข้าใจง่ายๆเป็นรหัสสินค้าสั้นๆ ส่วนน้ำหนักนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันต้องให้กรอกกันมันเป็นเหมือนน้ำหนักของสินค้าครับ เรากรอกเลขอะไรก็ได้ครับ ใส่เป็น1แล้วกันนะครับ ไม่เกี่ยวกัน ในแท็บ Set Product Add New Form นะครับ ก็คือ ตอนสร้างบล็อกนะครับ สร้าง Static Block มันจะมีให้เราเลือกว่าเอาสินค้าแบบไหนแบบที่เราเพิ่งเพิ่มหรือว่าเราเพิ่งกำหนดให้มันเป็นใหม่นะครับ อันนี้คือให้กำหนดว่าเป็นใหม่นะครับ มันแยกกัน อะไรอธิบายยังไงก็คือประมาณว่า ทำให้สินค้า ชิ้นนี้ของเราเป็นสินค้าใหม่นะครับ แต่ช่องนี้เราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ status ก็เปลี่ยนให้เป็น enable นะครับ ช่องนี้ โอเคนะครับ เราก็เลื่อนมาข้างบนนะครับ ไปที่แท็บ price นะครับ ราคา โอเค price ตรงนี้ก็คือราคาของสินค้าเรานะครับ เราจะให้ราคา สินค้าเรานั้นราคาเท่าไหร่นะครับ ผมใส่เป็น 69 นะครับ มันจะแปลงสกุลเงินออกมาเป็น USD เหมือนเดิมนะครับ 69 เหรียญนะครับ โอเค ส่วนตรง group price นี่ก็ตรงที่เพิ่งพูดไปเกี่ยวกับลูกค้าที่เป็นกรุ๊ปต่างๆครับ เป็นขายส่งขายปลีกอะไรต่างๆ ก็คือกรุ๊ป price วิธีการเพิ่มก็คือกด add group ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือกกรุ๊ปว่าจะเอากรุ๊ปไหนกรุ๊ป
อ๋อ
เนี่ยกรุ๊ปอันนี้ให้ราคา 59 เหรียญอย่างนี้ให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราอยากมีหลายกรุ๊ปก็ทำเพิ่มอีกก็ได้ ให้ราคาถูกลงอะไรอย่างนี้ประมาณแบบนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเอาแค่ธรรมดาละกัน ตรง text class นี้เราก็สามารถเลือกให้เป็น แบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือก text class เป็น none นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ เมื่อเรากรอกราคาด้านบนเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่าง text class ปรับให้เป็น none นะครับ แต่อันนี้ผมไอ้สามค่านี้แตกต่างยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ปรับให้เป็น none แล้วกันเพราะมันต้องการเรากรอก แล้วก็ ทันไหมครับข้างหลัง
มันไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ พี่บอกตรงๆเลย
โอเคครับ
ไปหมดแล้ว
ที่ต้องมาตรงนี้นะครับ ขอโทษนะครับ ที่ต้องสร้างเขาซ้อนเข้าไปข้างในตรงนี้ก็ได้ ไม่เยอะเลย ก็ขออนุญาตนะครับ ดูก็ได้ แชมพูแล้วกันนะครับ
อืมอืม
ตั้งแชมพู แชมพู มันก็จะเป็น มีรองเท้าแล้วก็แยกเข้าไปเป็นแชมพูอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็มาที่แคตตาล็อกนะครับแล้วก็เปิด Product ดู แล้วตรงนี้ก็คือหน้าของสินค้าทั้งหมดแล้วนะครับยังไม่มี
อืมใช่ราคา
ก็กด add new Product คลิกขวาเลย แล้วก็กด new เลย ที่ก็ทำการกรอกชื่อสินค้าครับชื่ออะไร
อืม เสร็จแล้วเราก็
ตรงไหนที่มันเป็นดอกจันสีแดงแสดงว่าให้เราต้องกรอกนะครับ
อืม
นี่ก็กรอกก๊อปคำว่าแชมพูมากรอกเลยก็ได้ครับผมยกตัวอย่าง
อืม
มันไม่ใช่กับ เวลาพี่ copy พี่กด Ctrl แล้วก็ C ออกไป แล้วกด Ctrl V คือวาง Ctrl C คือ copy Ctrl V คือวาง ช่องนี้ก็เหมือนกัน ครับช่องนี้ก็ต้องกรอก
ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ Ctrl V อะไรก็ได้
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัว นี้ ก็กดตัว V
B ใช่ไหม
V ครับ V V V
ไป
เอานิ้ว ที่ละไหนเอานิ้วก้อยกด Ctrl
โอ้โหไปนู่นเลย
เอานิ้วก้อยหรือว่านิ้วโป้งกด Ctrl นะครับ
อืม
โอเค เลื่อนมาข้างล่างครับ ตรงช่อง SKU ก็คือรหัสสินค้าครับนี่กรอกรหัสสินค้าเป็น
อืมหนึ่งสองสาม อย่างนี้ไหมคะ
ก็เอาง่ายๆนะครับ เวทก็คือน้ำหนักก็ใส่เป็น1ก็ได้ครับ
อืม
status ก็ปรับให้เป็น ช่องนั้นก็ได้ครับ status ปรับให้เป็น
เนี่ย
E ครับ E วิ่ง โอเคครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างบนนะครับ แล้วก็ price นะครับ
อื
โอเคครับเดี๋ยวที่มาหน้า
ม
ตรงหน้านี้นะครับ
เราไม่ครับ
ครับผม
แต่เราตั้ง add group price แล้วเนี่ย special price นี่เราไม่ต้องตั้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ ว่า
เราไม่ต้องกรอกแล้วใช่ไหม
Special Price นี่คือหมายถึง
ราคาพิเศษ
สิน ใช่ครับราคาพิเศษก็คือประมาณแบบนี้มันจะขีดค่าแบบนี้ครับ ราคาพิเศษ อันนี้ผมตั้งไว้ กี่เหรียญผมก็จำไม่ได้ละ แล้วมันแบบ เรากรอก ถ้าเรากรอก69เหรียญแบบนี้ปุ๊บแล้วเรามาใส่ Special Price 59มันก็จะขีดค่าแล้วก็เป็นราคา59ครับ
อืมอืม
สมมุติว่าเมื่อกี้เราแยกลูกค้าขายส่งลูกค้ารายย่อยลูกค้าทั่วไปเนี่ยเราแยกตรง add group price แล้วเนี่ยตรง special price เนี่ยเราต้องระบุอีกไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ผมว่า Special Price นี้น่าจะขึ้นเฉพาะกับลูกค้าที่ เป็นลูกค้าทั่วไปนะครับ
ลูกค้าทั่วไป
ไม่น่าจะเกี่ยวกับ group price ไม่น่าจะเกี่ยวกับ
ครับ
ที่ข้างหลังทำนะครับกรอกราคาตรงช่องนี้นะครับช่องแรกแล้วก็ปรับตรง text class เป็น none นะครับ ช่องนี้โอเค ตรง ใน เมนูนะครับ Meta พวกนี้จะเกี่ยวกับ SEO ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้เว็บไซต์เราติดSEO Google Search เจอ อันดับต้นๆให้เรากรอกนะครับแต่ผมจะไม่กรอก ข้ามไป
อืม
แล้วก็มาที่แท็บ Image นะครับทีนี้
ค่ะ
อัพรูปภาพ ให้เราคลิกไปที่ Browse นะครับ
อื
เนี่ยอันนี้เราก็เรียกรูปภาพของเรา
อืม
สำหรับ ใครที่โหลดตัว all magento folder ตัวนี้แบบของผมไหมที่ผมให้โหลดไว้ไหมครับ ให้ท่านโหลดไหมครับ ที่ผมเอาลิงก์ให้จากตัวนี้นะครับ all magento ที่ให้โหลดหรือว่าพี่มีรูปภาพอื่นเยอะก็เอารูปภาพของพี่ก็ได้แต่เผื่อพี่ไม่อยากหานะครับผมเตรียมไว้ให้แล้ว
อ๋อใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ไหนครับ ที่ชูเลยใช่ไหม
เอาแล้วอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอยากให้รองเท้าคู่ไหนก็เตรียมมาให้มีแค่นี้
อ๋อ อ๋อ
ผมเอาคู่แรกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิกรวบ เจอไหมครับที่ข้างหลัง
ไม่เจอรูปภาพ
รูปภาพที่อยู่หน้าจอ เมื่อพี่กด browse ตรงนี้ครับพี่คลิกตรง เดสก์ท็อปทางซ้ายมือเห็นไหมครับ ทางซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่าเดสก์ท็อปตรงนี้เห็นไหมครับ
โอเคครับเห็นแล้วครับ
แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า all magento อยู่ทางขวาโฟลเดอร์เล็ก
อ๋อ
อืม
เห็นไหมครับ
มาแล้วรูปโอ้
ไม่เห็นมี
รูปมาแล้วรูปมาแล้ว
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับคลิกเข้าไปกดคลิกเข้าไปครับตรงนี้ กดคลิกเข้าไปครับ เลือกช็อปที่หนึ่งช็อปที่หนึ่งครับ
อ๋อ
โอเคพี่ก็คลิกกดหนึ่งครั้งแล้วก็รวบเลย
รวบเลยนะ
ไม่ครับกดที่พื้นที่ว่าง รวบ รวบโอเคครบ3คู่ แล้วก็กด Open ครับ โอเคพี่เพิ่มรูปแล้วนะครับ
อันนี้ browse ไม่มีอ่ะ
พี่เมาส์ไม่มี อ๋อไม่มี Adobe Flash อ่ะ โทษนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันเพิ่งเปลี่ยน Adobe Flash
ไม่ได้ลง
โอเคครับรบกวนพี่กรอกใหม่นะครับพอดีกด F5 ของเพิ่มรูปใหม่ แล้วก็เพิ่มรูปภาพ โอเคนะครับ ระหว่างรอก็คลิกรวบรูปภาพแบบนี้แล้วก็กด Open นะครับมันก็จะได้รูป ขึ้นมา3อันแล้วเราก็กดอัปโหลดนะครับคลิกอัปโหลดตรงนี้ทางขวา มันก็จะทำการอัปโหลด ได้ไหมครับ
ได้
เห็นว่ารูปไม่ขึ้นเอาเมาส์
รูปไม่ขึ้น
มาวางที่มันเนี่ยเอามาถู
อ๋อขึ้นแล้วครับโอ้ย
ผ่าน
ไม่เมื่อกี้เรากด save ใช่ไหมคะ save แบบพอดี
เก่งจังเลย
save
นะครับยังไม่ต้อง save ก็ได้ครับ
ไม่ต้องนะ
เรามาข้างล่างก็ปรับ status ครับปรับเป็น enable ครับผมในช่อง price แล้วก็ตั้งราคาแล้วก็ปรับ status
ไม่อ๋อไม่ได้ โอเคใช่ไหม
แล้วค่อย save ทีเดียวก็ได้ครับตั้งค่า
โอเคมันหายไปหมดแล้วเนาะ
ครับผม แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เปลี่ยน หรือว่าพี่อยากทำเป็น special price
นอใช่ไหม
ใส่ก็ได้ ใส่เป็น special price แล้วก็ข้ามมาที่ image กด run กด browse เลือกรูปภาพ พี่ได้โหลดฟอร์ม Google ไหมหรือว่าพี่เอารูปอะไรของพี่ก็ได้ครับใส่ไปก่อน เห็นไหมครับพออัพรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นแบบนี้แล้วก็จะให้เราติ๊กนะครับ base image small image แล้วก็ thumbnail นะครับสามรูปนี้ ให้เราเลือกว่าเราจะเอารูปไหนแสดงตรงไหนครับ base image ผมเลือกเป็นตัวนี้ ผมติ๊กให้รูปข้างล่างนะครับให้เป็น
อืม
อย่างนี้แล้วก็ ในช่อง exclude นะครับ หมายความว่าให้รวมรูปภาพนี้ไหม หมายความว่าในรูปภาพเนี้ย ให้เอารูปภาพ มารวมไว้สมมติเราโพสต์รูปภาพไป3รูปอย่างเงี้ย A B C จะให้เอารูป A แสดงตรงนี้ แล้วให้มี A B C อย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
คือให้มันเอารูปเดิมมาแสดงซ้ำไหมครับ ประมาณ นี้
Exclude ใช่ไหม
ครับผมอันนี้ผมไม่ติ๊ก exclude นะครับ คือไม่ต้องรวม ติ๊ก exclude คือไม่ต้องรวมนะครับ ติ๊กไว้ไม่ให้มันรวม แล้วก็
อืม
เสร็จสิ้นแล้วก็ไปตรง ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ไป inventory นะครับ
โอเคครับ
ด้านซ้าย โอเค
เย่เรียบร้อย
ในช่อง QTY นะครับ หมายถึงจำนวนสินค้าของเราในสต็อกนะครับ ผมใส่เป็น 10 นะครับ มีสินค้าในสต็อกคือ 10 ชิ้น ตรง Stock Availability นี้ก็เปลี่ยนให้เป็น In Stock นะครับ ด้านล่าง กันนะครับ
ครับ
ในเมนู Inventory นี้ก็คือถ้าเราแบบมีสินค้าเยอะ เราบวกจำนวนได้แต่เรามีสินค้าเยอะ เราสามารถติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ ตรง use config setting นะครับ ติ๊กออกแล้วก็ปรับเป็น no คือเรามีสินค้าเยอะมาก
อ๋อ
คือแบบสั่งมาได้เรื่อยๆเลย
อืม
เราไม่ตัดสต็อกนะครับ เพราะเรามีเยอะเราหาสินค้าตอบโจทย์ลูกค้าได้เรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนนี้เรามีสินค้าจำกัดแล้วก็10ชิ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
คราวนี้เราก็มาเลือก category นะครับ ทีนี้ด้านซ้าย เห็นว่าจะมี category ของเรานะครับ ที่เราเพิ่มไปก็คือ shop ต่างๆชุดนะครับ category หลักนะครับ แล้วก็ category รองของเรา เราสามารถติ๊กให้มันอยู่ทุกอันนี้เลยก็ได้ หรือว่าให้มันแสดงแค่ category เดียวก็ได้นะครับ ผมเลือกให้มันแสดงแค่2ตัวก็คือ short กับ sneaker 2อันนี้แค่นี้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ ตรงแถบด้านล่างนะครับ Custom Option ก็คือ option ของสินค้านั้นที่เราจะ มีแสดงให้ดูประมาณว่าถ้าเป็นรองเท้าก็เอามีไซส์อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เราสามารถกดที่ add new option อย่างเงี้ยครับ มันก็มี option ขึ้นมา title ก็คือชื่อของ option ของเราผมตั้งชื่อว่า size นะครับ ยกตัวอย่าง input type ผมปรับให้เป็น drop down นะครับ คือกดติ๊กเลือกมาแบบนี้ครับ คือ drop down ก็ มันก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา หรือว่าจะเอาเป็น fill text ก็ได้คือให้เขากรอกเข้ามาก็ได้ครับ หรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ผมปรับเป็น drop down ครับจะได้เห็นภาพง่ายๆแล้วก็กด add new row นะครับ คือเพิ่ม
สี
option เข้ามาใช่
อ๋อสี่
สีก็ได้นะ
จะปรับเป็นทำตรงนี้เปลี่ยนจากไซส์เป็นคันเป็นสีก็ได้ ตรงนี้ก็เป็น สีแดง สีดำสีอะไรก็ได้ครับ เป็น option ให้เขาเลือกนะครับ แต่อันนี้ผมไซส์ก็ปรับให้เป็น
อ๋อ
ทำมา3อันเป็น40 42 แล้วก็ 44อย่างเงี้ยไซส์ของรองเท้านะครับ แล้วก็
อ๋อ
ในส่วนของ price นะครับ ถ้าเราอยากให้คิดเงินเพิ่มนะครับ ถ้าซื้อรองเท้าเบอร์ 40 เราไม่คิดเพิ่ม แต่เบอร์ 42 เราคิดเพิ่ม
อีกราคาหนึ่ง
อีก 2 เหรียญอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
เบอร์ 44 เราเพิ่มอีก2อีก 3 เหรียญอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับ
อืม
ขออนุญาตครับ คิดเพิ่มหรือว่าเป็นราคาใหม่ครับ
เป็นคิดเพิ่มครับ มันจะตรง
บวก
price type นะครับเขียนว่า fix
มา
มันจะมีกับเปอร์เซ็นต์ fix ก็คือเอาไปรวมกับราคาเดิมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
จาก ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ที่ 69 เหรียญนะครับ มันก็จะเอามาเป็น
บวกอีก2 เหรียญ
บวก2 เหรียญใช่ครับ
71 เหรียญอ๋อ
ใช่ครับ ถ้าเราเลือกแต่ถ้าเลือกเบอร์ 40 ก็จะเป็นราคา
ขอบคุณครับ
69 เหรียญเหมือนเดิม
ครับครับขอบคุณครับ
โอเคครับ แล้วเราก็ในการเพิ่มสินค้าแบบง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็กด save นะครับ ด้านบนขวา ลองสักครู่นะครับ เราก็จะมีสินค้ามาแล้ว
อืม
เราก็ไปที่หน้าร้านของเรานะครับ กดไปที่ category ของเราเหมือนเดิมที่เราใส่สินค้าไว้ นะครับ ก็จะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ อ๋อนี่ไง แจ่ม